เออ เออ เออ
เอาหัน พลอยหันหน้ามาหาพวกแม่พี้แม่
หันหน้ามาพวกแม่
เออ เอามาตุ๊กตุนนะ
โอ้ย แอดมิน เจอของเล่นใหม่แล้ว แต่พี่ตีบอกว่าบุญรอดเนี่ย เห็นสิ่งนี้แล้วกลัวมากนะคะ ร้องกรี๊ดเลย
แม่นกลัว เออ ร้องไม่ร้องซื่อๆ เด้อ มันเฟี้ยงอีกอันหนึ่งแตกเลย
เฟี้ยงเลย
มันร้องไห้ ถ่ายคลิปอยู่ดีๆ ร้องโก๊กขึ้นมาเลย โอ้โห ปิดยังไม่ทันเลย ก็จะมาร้องทันมันเลย
ทำไมแปลกเนาะ
เอาแอดมินหันหน้ามาลูก
แปลกเนาะ ทำไมถึงไม่ชอบ บุญรอดถึงไม่ชอบ
ฟังร้องพร้อมกันเลย
โอ้
นั่นๆ มันยังได้แล้ว เอาให้มันจับมันดูนะ
แล้วทำไมบุญรอดถึงกลัว
เขากลัวไฟมั้งคะ
แต่ตัวนี้ คนนี้เหมือนจะถูกใจ
นี่ไม่ได้กลัวเด้อ นี่นะ
ย่านอีหยังเลย
แหม น่ารักจังเลยนะ ลูกรถว่าซั่น
เห็นมันจ้องอ่ะ จ้อง
นั่นอยากเอาเลยค่ะ นั่น นั่น
เอาแล้วเว้ย
เอาเลย เฮ้ย อยากเล่นแล้ว
จับได้แล้ว จับได้แล้ว ไม่กระดุกกระดิกแล้ว จ้องมานาน ทำไมมัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยนะจ๊ะ โอ้ย มันไม่กลัวเลยเฮ้ย
เฮ้ย มันบ่ย่านแล้ว มันจับมาเลย
บ่ย่านได้
วางลงลูก มันจะได้หมุน
อันนี้น่ะ ช้างน้อยได้เนาะ เขาเอิ้นช้าง
น้อย
อุ้ย ช้างน้อยนี่ยายก็มอบให้แอดมินต่อค่ะ ให้แอดมินเอาไปเล่นเด้อ เพราะว่ายายตั้งใจไว้ เอาไว้ให้แอดมินอยู่แล้ว เพราะว่าเอาให้บุญรอด บุญรอดมันก็จะเพียงซิ่ง มันไม่เคย เออ ยายเอาให้แอดมิน
แปลกมาก
ส่งต่อนะคะ
ส่งต่อให้แอดมินนะคะ
ส่งต่อให้แอดมินค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ยายคิดไว้แล้ว ยายถึงอันนี้ เพราะว่าบุญรอดก็เอาตัวนั้นไป ตัวนั้นก็ไม่ต้องเปิด
ดูดู
ถ้าเปิดแสงมันก็ทิ้งอีกอันนั้น
ถ้าเราไม่เห็นแสงไม่เป็นไรเนาะ
บอ เป็นตุ๊กตาเราก็ไม่ต้องเปิด
เขากลัวไฟแสงสี
แต่ว่าอันนั้นมันเป็นเสียงคือกัน แต่เราก็ไม่ต้องเปิดให้มันได้ยิน นะคะ อันนี้นะแอดมินเขาเหมือนเขารักเนาะ เหมือนเขารักมากเลย มัน เขาไม่ย่านนะ เขาไม่กลัว เออ
แต่ตอนนี้กำลังเริ่มจะนั่งแล้วนะ หัดนั่งแล้วนะคะ FC
โห มันเก่ง
แล้วก็เริ่มนั่งแล้ว 6 เดือนกว่าจะ 7 เดือน
แต่ว่ามองดูนะบุญรอด ตอน <coughs> ที่พ่อเขายังไม่มานะ เขาพยายามนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่พยายาม เพราะว่าพ่อเขาอุ้มตลอด ยายบอกว่าไม่ต้องอุ้มเขาเนาะ
เพราะว่าช่วงนั้นเห็นเขาพยายามจะลุก
โอ้ย พยายามจะลุก แต่ช่วงนี้เขาไม่อันนั้นเลย มันทำให้ลูกเคยตัว ถูกไหม ถูกไหมแม่พี
จ้า
ทำให้ลูก
ไม่ พอมีคนช่วยเขาจะไม่
จ้า ใช่
ใช่
ดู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  เขาจะพยายามเอื้อมเอาให้ได้
น่ะ มันไม่ได้เอื้อมเอา
โอ้
ใช้เท้าเนี่ย เห็นไหม
ไม่ถึงใช้เท้าเขี่ย เขาจะก้มเอาแล้วน่ะ เขามีพัฒนาการนะ รู้จักอยากได้ อยากหยิบ อยากจับ
ใช่ รู้จักอยากได้ จับ
โอ้ ฉันหนัก แค่เนี้ยก็หนักเลยลูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยเด้อ
ถ้าอ้วนเหมือนบุญรอดแล้วน้องพลอยเอาไม่ไหวแน่นอน
โอ้ย ขนาดพี่ติ๋วอุ้มเมื่อวานนี่ก็ทำนั้นได้นวดยาอีก
พี่ติ๋วต้องได้กินยาแก้ปวดเหรอ
เพราะว่ามันดิ้นน่ะ ดิ้นสะเดิดขึ้นไปแล้วมันเอาไม่ได้เลย
ดูจับ
แต่ต้องซื้อถ่านใส่ให้มันตลอดเด้อ
ค่ะ มันก็ธรรมดามันใช้ถ่าน
ใช้ถ่านสามก้อน
ถ้าหมุนตลอดใช้ถ่านมันก็หมดแล้วก็ใส่ถ่านใหม่
ก็ไม่เป็นไรดอก ถ่านก็ซื้อได้
มันมี
ตำแรมเบิ่งหนูผู้เพิ่นจะเอาตีนพุ่นนะ ถูกใจนะสิ
ถูกใจนะ
ถูกใจนะสิ อ้าว อ้าว ปิดซะก่อน ปิด โอ้ มันหมุน นั่น
เดี๋ยวๆ
มันต่อได้
ต่อได้
แม่ เดี๋ยวจับน้องก่อน อันหนูต่อให้ใหม่
โอ้ย
แม่ ไม่เอานะ
โอ้ โอ้ โอ้
ไอ้พลอยมันก็ ไอ้พลอยมันก็
จะอยากมีเสียง
เอามาพี่ ยับมาพี่ ยับมา ยับมา เอาให้มันจบนี่ ยังไม่จบเลย
คนที่อุ้มน้องมาเนี่ย ผมขอจองนะครับ ผมอะ ผมขอจองนะครับ มีแฟนหรือยัง
ใครจอง
เอา เอฟซี แม่พี่ก็ไม่เห็นจะยากเลย แม่พี่ก็บอกว่าให้ไปถามผู้ช่วยแทน
เหรอ โอ้ ใจไม่ดีแล้ว ใจไม่ดีแล้ว จุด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  ลูกชายง่วงด้วย เพราะว่าซัมนี้นะมันนอนแล้ว
เอาให้ถึง 8 นาทีก่อน
อ่ะ ไปรอดยังไงลูก
ตกลงมันไอ้พลอยเล่นหรืออันแม่แอดมินเล่นวะ กูงง เอามาตั้งแอดมินมา เอามาให้มันจบซะเนี่ย มา เออ หนหน้าฮะ มันก็คำอยากเล่นนะ เบิ่งแน่
มา ไปเปิดของแม่ให้ถึง 8 นาทีเลย
เออ ไป ยังไม่ทัน เอา อันนี้ก็ช่วยทำงานเนี่ย มันสิได้เงิน
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยดิ
อะไรนะ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยดิ เฮ้ย เนอะลุงเนอะ โอ้
เบิ่งแน่ มันเบิ่งเท่าใดแม่พี่
ปิดคลิปกันไม่ทัน
ได้คลิปกับพ่อช้างนี่แหละวะ เมื่อเช้านี่
โอ้ย
พี่ตกใจปิดเลย
ไลฟ์ของยายทันหรือเปล่า
ไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้เจตนานี่ เราก็มันก็เราไม่ได้ทำลายเด็กนี่เนาะ มันหลุดมือเฉยๆ ว้าย มันหลุดมือเฉยๆ
มันหลุดมือเฉยๆ
เออ มันหลุดมือ
โอ้ หลุดมือเฉยๆ นั่น ไม่ได้ตั้งใจเลย
ไม่ได้ตั้งใจมาหลอก
ได้ภาพนั้นหรือเปล่าไม่รู้ในนั้นน่ะ
ฮะ
ได้ภาพนั้นหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง
น่าจะไม่ได้
เดี๋ยวเบิ่งของยายก็ไม่แน่นะ เพราะยาย
มันหันมาทางพี่อ่ะ
น่าจะหลุด
น่าจะได้
โอ้โห
แหม
ช้างหมุนเลยนะคะ ช้างหมุนเลยนะคะ
ไม่ น่าจะได้ เพราะเขาแบบว่า
ใส่แกง่วงนอน
ยูทูบเขาไม่รู้เลยเหรอว่าเราเฮ็ดหลุดมือ
ไม่ใช่ หมายความว่ามันไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเขาต้องเห็นอยู่แล้ว
เอาหันไปเบิ่งพี่ติ๋วเลยได้ป่ะเนี่ย
หมายถึงว่ามันไม่ติดเนาะ ประเดี๋ยวประด๋าว
นี่ค่ะน้องแอดมินชอบ
มันไม่ใช่เสียงเด็กร้องสักประมาณสัก 5 นาที 3 นาทีนะ
มันไม่นานเนาะ
เฮ้ย ถืกใจ เอ้ย ถืกใจบ่ลูกบ่ อะ จังจังจัง โอ้ย จนแดงว่ะเฮ้ย นึกว่าลิปสติก
ลิปสติกยาย
เวลาว่า เอ้ย ถืกใจยายรอง วันนี้เขาเปิดอันนั้นได้
เปิดโปรเปล่า ช่วงไหน
เดี๋ยวจบ 7 นาที 37 แล้ว อันนั้นลงแล้วค่ะ ไม่ลงได้ไงคะ คิดถึงน้องแอดมินจะแย่แล้ว ยายก็ไม่มีเวลาไป
เออ ง่วงนอนแล้วเหรอ
มันยังไม่ได้นอนบอก เสียงม่วน โอ้โห เสียงมันคืออีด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 ว่าซั่น มันหล่นหลายรอบ ไอ้พลอยยกไปพุ้นก็หล่นอีกได้ โอ้ มันน่ะแตก
เอ้ย มันก็ทนทานดีเนาะ
จริงเนาะค่ะ ปกติมันจะแตกแล้วเนาะ
ปกติมันแตกแล้ว
มันก็ทนจริงๆ นะน่ะ
จบแล้วบ่ 8 นาที โอ้ น้องแอดมินชอบใหญ่เลยค่ะ FC ยายก็จะให้แอดมินไปเล่นดีกว่า บอกบุญรอดเล่นมันเพี้ยงเข้าป่า มันย้าน เพราะฉะนั้นนะ ยายก็ขอขอบคุณ FC ที่ส่งของมาให้บุญรอดนะคะ ให้น้องแอดมินไปเล่นต่อค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ อุ้ม อุ้ม เอาไปอุ้ม เดี๋ยวจบละ นี่ นั่น เห็นไหม เขาชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย